และเป็นพระสงฆ์ ที่ดำรงตำแหน่งสำคัญก่อนหน้านั้น ก็คือตำแหน่งเจ้าคณะภาคสิบห้าบัญชาการคณะสงฆ์ ในสี่จังหวัดราชบุรีเพชรบุรีสมุทรสงครามประจวบคีรีขันธ์หลวงพ่อพระเดชพระคุณรองสมเด็จพระราชาคณะพระพรหมเวที หรือหลวงพ่อสุเทพปริญญาธรรมเก้าประโยค ปริญญาเอกเจ้าวาดวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารครับ ถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณด้วยความเคารพอย่างยิ่งครับ พระเดชพระคุณรูปนี้เป็นพระมหาเถระ ซึ่งต้องใช้คำว่า เป็นอมตะครับ เป็นพระมหาเถระที่เป็นอมตะ แม้ในอดีตในบางช่วงพระเดชพระคุณจะอาพาธ จนถึงขั้นที่ว่าลูกศิษย์ลูกหานั้น วางใจแล้วแต่ปรากฏว่าพระเดชพระคุณ ได้กลับมามีชีวิตเป็นปกตินะเมื่อหลายสิบปีที่แล้วตอนนั้นผมไปกราบหลวงปู่นะ หลวงปู่หลวงพ่อนี่โอ้โหบอกหลวงพ่อนี่เหมือนปาฏิหาริย์เนี่ยเหมือนฟื้นเลยนะเนี่ย เนี่ย นี่เป็นพระมหาเถระที่เป็นอมตะครับเป็นพระมหาที่เป็นอมตะรองสมเด็จพระราชาคณะ เจ้าวาดวัดพระปฐมเจดีย์ ครับถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับเมตตามาถึงแล้วในกำหนดการนี้ ท่านทั้งหลายครับถวายการต้อนรับเจ้าคณะใหญ่พระจีนครับเจ้าคณะใหญ่จีนนิกายครับนี่ที่ท่านอาจารย์น็อต และที่เมื่อสักครู่นี้ได้ประกาศแล้วว่าหลวงพ่อเจ้าคุณยันงี้เลขาได้อาราธนาหลวงจีนครับนี่คือองค์ที่เดินหน้าเนี่ยนะครับ องค์ที่เดินหน้าก็คือพระเดชพระคุณพระคณาจารย์จีนธรรมวิริยาจารย์ ซึ่งปัจจุบันท่านรักษาการเจ้าคณะใหญ่จีนนิกายครับ นี่ครับ พูดว่าเจ้าคณะใหญ่จีนนิกายท่านอาจจะฟังไม่เข้าใจครับนี่คือพระจีนที่ใหญ่ที่สุดครับ นะพระจีนที่เป็นเบอร์หนึ่งครับ นะเป็นเจ้าคณะใหญ่จีนนิกาย ในทางราชการท่านยังเป็นองค์รักษาการอยู่นะครับโดยเหตุที่เจ้าคณะใหญ่ องค์ก่อนหน้านั้นละสังขารแล้ว เมื่อประมาณห้าสิบวันที่ผ่านมานี้